เขากระโดงเนี่ย คุณอาจจะไม่ทราบเรื่องราวง่ายๆเลยครับ เขากระโดงคือที่รถไฟนั่นเอง พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ รัชกาลที่หก ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง กำหนดพรกกำหนดเขตสร้างทางรถไฟสายนครราชสีมาบุรีรัมย์อุบล เวนคืนโดยจ่ายให้กับชาวบ้านในขณะนั้นสิบแปดรายและปักหลักเขตบุรีรัมย์เขากระโดงพื้นที่ทั้งหมดนี้เป็นของรถไฟนั่นคือ พื้นที่ที่เป็น สนาม ฟุตบอลช้างอารีนา สนามแข่งรถอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนี่ครับโดนเข้าไปส่วนหนึ่ง นี่คือพื้นที่ทั้งหมด ส่วนอันนี้ถนนหมายเลขสองสี่ห้าหก ที่ตั้งของหจกบุรีเจริญคอนสตรักชั่นที่ตั้งของบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์ และบ้านพักนายศักดิ์สยามบ้านพักนายเนวินทั้งหมดขอรื้อทิ้งหมด รื้อทิ้งให้หมด จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรื้อทิ้ง สนามนี้ยกเลิกไป สนามฟุตบอลนี้ทุบทิ้งไป ช้าง ถ้ารวยจนป่านนี้แล้วไม่ควรที่จะไปเอาที่รถไฟ เพราะมีคำพิพากษายืนยันชัดเจนแล้ว ว่ารฟท.เป็นเจ้าของทั้งหมด ห้าพันแปดสิบสาม ไร่แต่ ตระกูลชิดชอบเขมือบ ทั้งหมดนี้ไว้ และก็ทำเป็นการสร้างกีฬาเอามาบังหน้า โดยที่รัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นคนของนาพรรคภูมิใจไทย และผู้ว่าการกีฬาชื่อนายก้องศักดิ์สนับสนุนนายเนวินที่ทำเป็นเดินโน่นนี่นั่นบาทเดียวไม่ได้ควักออกจากกระเป๋าใช้งบหลวงล้วนๆผมถามคุณว่า ถ้าเกิดคุณเปิดจริงคุณเปิดเป็นฟุตบอลสนามฟุตบอลสาธารณะให้เด็กไปเล่นสิครับ แต่คุณเอาครอบครองเป็นของตัวเอง นั่นคือความเลวร้ายที่สุดของพรรคภูมิใจไทยที่ประเทศนี้เคยตั้งมายังไม่จบครับ ในพื้นที่นี้ทั้งหมด นะครับ ถนนเลขที่อ่ะถนนเลขที่นี้คือสองสี่สี่ห้านะครับ บ้านนายเนวินโฉนดเลขที่แปดห้าหกสี่ปปปปชชี้มูลเป็นที่ดินการรถไฟ บ้านใจไทยตั้งอยู่ในพื้นที่นี้ทั้งหมด ชาวบ้าน สามสิบห้าคน ถูกไล่ รฟทกล้ากับชาวบ้าน แต่ไม่กล้ากับตระกูลชิดชอบ ผมถามว่ารฟทท่านทำสองมาตรฐาน กับชาวบ้าน ท่านไล่ แต่กับของนายเนวินท่านไม่ไล่ ดังนั้น ถ้าท่านดูต่อไปท่านจะเห็นว่ารฟทเลือกปฏิบัติกับชาวบ้านสามสิบห้ารายเพิกถอนโฉนดโดยฟ้องกับศาลยุติธรรม แต่คดีนี้ ท่านต้องจับทางให้ดี แต่ตระกูลชิดชอบกลับไปร้องศาลปกครองฟ้องกรมที่ดิน เพื่อรฟทแทนที่จะไล่นะรฟทกลับไปร้องศาลปกครองให้ฟ้องกรมที่ดินเพื่อยื้อเวลาการออกโฉนด ได้ยังไง ก็พูดง่ายๆว่าศาลปกครองโดยการรถไฟไปร้องให้กรมที่ดินเนี่ย บอกว่าเอ้าแล้วไปออกโฉนดให้เขาได้ยังไงก็นั่นนะสิครับแล้วคุณไปไล่เขาได้ยังไงอ่ะ คุณยังไล่ชาวบ้านสามสิบห้ารายไปเลย